ข่าวนี้ต้องถือว่าสะเทือนมากเลยนะครับหลังจากที่รัฐบาลอินโดนีเซียเปิดเผยว่าบริษัท อีซูซุ มอเตอร์ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของญี่ปุ่นมีแผนจะโยกย้ายการผลิตรถยนต์ครับจากโรงงานแห่งหนึ่งในประเทศไทยไปอยู่ที่อินโดนีเซียแล้วก็จะเริ่มการผลิตเร็วที่สุดในปีหน้าก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ
SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์นะครับเราพบกันที่นี่นะครับที่ ConnectTheDots นะครับจะเป็นช่องทาง Facebook ของเรานะ ConnectTheDots YouTube ConnectTheDots นะครับและ Spotify Podcast นะครับ ConnectTheDots วันนี้เรื่องที่นำมาพูดกันครับเป็นเรื่องในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับแล้วก็เรียกว่าถ้าโต๊ะมันสั่นได้ก็คงสั่นจริงๆครับเพราะว่าเป็นเรื่องของการสั่นสะเทือนในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยเรารู้กันดีครับว่าประเทศไทยของเรานั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของโลกจะเรียกว่าติดอันดับหนึ่งของอาเซียนแล้วก็อยู่ในอันดับที่สิบของโลกก็ว่าได้ครับข่าวนี้ต้องถือว่าสะเทือนมากเลยนะครับหลังจากที่รัฐบาลอินโดนีเซียครับซึ่งนำโดยนายอากัสกูมิวังคาตาซามิตาครับรัฐมนตรีอุตสาหกรรมของอินโดนีเซียครับเปิดเผยว่าบริษัท อีซูซุ มอเตอร์ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของญี่ปุ่นมีแผนจะโยกย้ายการผลิตรถยนต์ครับจากโรงงานแห่งหนึ่งในประเทศไทยไปอยู่ที่อินโดนีเซียแล้วก็จะเริ่มการผลิตเร็วที่สุดในปีหน้าก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับโดยท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมของอินโดนีเซียบอกว่าเราเนี่ยชื่นชมการตัดสินใจของ อีซูซุ และรัฐบาลอินโดนีเซียก็จะเสนอข้อเสนอที่จูงใจและให้การสนับสนุนกระบวนการโยกย้ายการผลิตดังกล่าวหลังจากข่าวนี้ออกมาปุ๊บเท่านั้นแหละครับอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยสะเทือนทันทีเลยครับเพราะว่าเรามีบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์และก็อยู่ในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเช่นบริษัท อาปิโกไฮเทคหรือว่าจะเป็นบริษัทสมบูรณ์แอดวานซ์เทคโนโลยีจำกัดมหาชนราคาหุ้นก็ปรับตัวลดลงทันทีครับผมโดยเฉพาะอย่างเช่น อาปิโกไฮเทค เพราะเขามีลูกค้าสำคัญในการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ต่างๆนั่นก็คือ อีซูซุ ครับหมายความว่าถ้ามีการย้ายฐานการผลิตเกิดขึ้นก็จะส่งผลต่อบริษัทเหล่านี้ที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับและถามว่า อีซูซุ ปัจจุบันมีโรงงานกี่แห่งปัจจุบัน อีซูซุ มีโรงงานผลิตรถยนต์สองแห่งในประเทศไทยครับอยู่ที่สมุทรปราการแล้วก็ที่ฉะเชิงเทรามีกำลังการผลิตรถยนต์รวมกันอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน คันและก็มีการจ้างพนักงานกว่า หกพัน คนนะครับส่วนอินโดนีเซียนั้นจริงๆ อีซูซุ ไม่ใช่ว่าไม่มีโรงงานนะ อีซูซุ มีโรงงานอยู่แล้วครับนั่นก็คือโรงงานผลิตรถยนต์หนึ่งแห่งที่เมืองคาราวังนั่นเองนะครับและอินโดนีเซียปัจจุบันก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีบริษัทรถยนต์ญี่ปุ่นหลายรายครับ Honda Mitsubishi Suzuki ถามว่านอกเหนือจากสั่นสะเทือนในวงการแล้วแน่นอนครับมันหมายถึงความเชื่อมั่นในเชิงของรัฐบาลด้วยเช่นในเรื่องของค่าแรงในเรื่องของแรงจูงใจหรือสวัสดิการสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ทำให้บริษัท อีซูซุนะครับตัดสินใจที่จะย้ายฐานการผลิตแต่แม้ว่าในขณะที่เราพูดคุยกันวันนี้จะมีคำยืนยันนะว่าอีซูซุเขายังไม่ไปไหนอีซูซุเขายังตั้งโรงงานแล้วก็ทำธุรกิจในประเทศไทยนะโดยล่าสุดทางคุณนฤเทิดสถิรศักดิ์ครับเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ก็บอกว่า บี โอ ไอ เนี่ยสอบถามไปยังผู้บริหารของ อีซูซุ มอเตอร์ ประเทศไทยแล้วและก็ได้รับการชี้แจงว่าทางบริษัทเนี่ยได้พูดคุยกับทางประธานและผู้บริหารระดับสูงของบริษัทแม่ที่ญี่ปุ่นแล้วยืนยันว่าไม่มีใครให้ข่าวและก็ไม่มีแผนย้ายฐานการลงทุนจากประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งอีซูซุก็บอกว่าจะมีการออกแถลงการชี้แจงด้วยแต่เลขาธิการ บี โอ ไอ ระบุว่าปัจจุบันเนี่ยทางบริษัท อีซูซุ มอเตอร์ ประเทศไทยก็ยังคงลงทุนผลิตรถยนต์ในประเทศไทยและที่ผ่านมาอีซูซุเองก็ได้รับสิทธิประโยชน์นะครับด้านการส่งเสริมการลงทุนจากรัฐบาลไปแล้วหลายรายการโดยเฉพาะสิทธิประโยชน์การลงทุนเกี่ยวกับการผลิตรถยนต์บรรทุกและรถยนต์กระบะในประเทศไทยนะครับส่วนกรณีที่มีข่าวเรื่องของการย้ายฐานการผลิตจากประเทศไทยของอีซูซุไปที่อินโดนีเซียนั้นเกิดจากการที่ทางรัฐมนตรีมีการพบหารือกับผู้บริหารของอีซูซุที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมาด้วยข่าวนี้แม้ว่าทางเลขาธิการ บี โอ ไอ จะยืนยันว่าไม่มีการย้ายฐานการผลิตและอีซูซุก็คงน่าจะมีการปฏิเสธข่าวนี้แต่คุณผู้ชมครับการที่ระดับรัฐมนตรีอุตสาหกรรมของอินโดนีเซียเป็นผู้พูดและที่สำคัญต่อให้ไม่ใช่อีซูซุต่อให้เป็นค่ายรถยนต์หรือบริษัทอุตสาหกรรมยานยนต์อื่นๆอยู่ในประเทศไทยหรือกำลังจะเข้ามาผลิตข่าวนี้ก็ถือว่ามีผลกระทบเป็นอย่างมากนะฮะโดยเขาก็ได้มีการไปสอบถามเหล่าบรรดานักเศรษฐศาสตร์ต่างๆฮะว่ามองว่าถ้ามีการย้ายฐานการผลิตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กลุ่มการเงินของเกียรตินาคินภัทรบอกว่าคือต้องติดตามรายละเอียดจากทางอีซูซุแต่ก็เชื่อว่าการลงทุนของอีซูซุครั้งนี้น่าจะเป็นการเพิ่มการลงทุนใหม่มากกว่าการย้ายฐานการผลิตเพราะปัจจุบันเนี่ยใช้ไทยเนี่ยนะอีซูซุเนี่ยเขาใช้ไทยเป็นฐานการผลิตปีละ สี่แสน คันถ้าหากย้ายฐานการผลิตทั้งหมดไปอินโดนีเซียอีซูซุอาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีในการที่สามารถหาตลาดผลิตรถยนต์ได้ในระดับ สี่แสน คันเหมือนกับประเทศไทยซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายและก็อย่างไรก็ตามนะเห็นว่าขณะนี้ปัญหาสำคัญก็คือประเทศไทยไม่ใช่จุดมุ่งหมายการลงทุนใหม่ๆของต่างชาติอีกต่อไปดังนั้นนะการย้ายฐานการผลิตหรือว่าการหันไปลงทุนในประเทศใหม่ในต่างประเทศโดยเฉพาะในประเทศในกลุ่มอาเซียนก็ถือเป็นสัญญาณที่น่ากังวลเพราะเป็นการกำลังบอกว่าประเทศไทยกำลังสูญเสียการลงทุนและขาดปัจจัยดึงดูดการลงทุนใหม่ๆครับส่วนอีกหนึ่งท่านนะฮะคุณอมรเทพจาวราครับเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักวิจัยธนาคาร ซี เอ็ม บี ไทยก็บอกว่า ข่าวการย้ายฐานการผลิตนี้ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดว่าเป็นส่วนของรถบรรทุกหรือว่ารถปิกอัพซึ่งหากเป็นการย้ายฐานการผลิตที่เกี่ยวกับรถขนาดใหญ่ก็เชื่อว่าจะกระทบไม่มากต่อเศรษฐกิจไทยเพราะภาพการลงทุนของไทยเนี่ยไทยไม่ได้เป็นผู้นำรถขนาดใหญ่อยู่แล้วนะแต่หากเป็นการย้ายฐานการผลิตรถปิกอัพหรือภาษาคนไทยเราเรียกว่ารถกระบะเนี่ยแหละฮะเชื่อว่าจะกระทบกับประเทศไทยเต็มๆเนื่องจากว่า อีซูซุเป็นแบรนด์สามแบรนด์ใหญ่ของประเทศไทยนอกจากนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยนะอีซูซุก็มีการส่งออกรถปิกอัพด้วยเช่นกันและไทยเราอย่างที่บอกฮะเราเป็นประเทศผู้ผลิตอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่เรามีการผลิตปิกอัพส่งออกไปอาเซียนนี่เกินครึ่งเลยดังนั้นการย้ายฐานการผลิตครั้งนี้ก็มีผลกระทบต่อไทยค่อนข้างจะมากนะเพราะว่าการย้ายฐานการผลิตรถยนต์มีความเกี่ยวเนื่องไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมยานยนต์มันเกี่ยวเนื่องไปถึงอุตสาหกรรมต่างๆและกระทบต่อภาคการผลิตและภาพเศรษฐกิจของไทยเราสังเกตง่ายๆครับว่าเวลาที่โรงงานหลายแห่งพอบอกว่าจะย้ายฐานการผลิตไปที่นู่นที่นี่นอกจากภาพแรงงานที่จะกอดคอกันร้องไห้ธุรกิจที่มันเกี่ยวเนื่องเอาง่ายๆเลยฮะแค่ร้านขายข้าวแกงแค่พวกอพาร์ตเมนต์คอนโดที่ปล่อยเช่าต่างๆร้านค้าร้านรวงรอบโรงงาน เจ๊งเลยก็ได้นะแล้วมันก็เคยเกิดมาแล้วจริงๆด้วยอย่างเช่นอีกหนึ่งท่านนะที่อธิบายก็คือคุณชาวเก่งชนประธานกรรมการบริหารศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็บอกว่าแม้ว่าจะยังไม่ชัดเจนว่าอีซูซุเนี่ยจะย้ายฐานการผลิตจากไทยไปอินโดนีเซียแล้วจะย้ายส่วนไหนไปเนี่ยนะแต่ตลาดรถกระบะของไทยเนี่ยอีซูซุถือเป็นตลาดใหญ่ในประเทศไทยแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของรถปิกอัพด้วยนะครับดังนั้นเรื่องนี้ต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบด้วยนะแต่คุณชาวบอกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่อาจจะเห็นการย้ายฐานการผลิตหรือขยายกำลังการผลิตไปใกล้กับผู้บริโภคหลักมากขึ้นเช่นอินโดนีเซียเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยประชากรเนี่ยเขามีมากกว่าเรานะฮะหลายเท่าตัวดังนั้นนะเศรษฐกิจอินโดนีเซียก็เติบโตเร็วดังนั้นการย้ายฐานการผลิตหรือว่าไปลงทุนใหม่ในอินโดนีเซียก็จะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนมากขึ้นด้วยนะครับนี่แหละฮะเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ที่เรานำมาเล่าให้ฟังนะฮะเราไปดูตัวเลขกันสักนิดนึงไหมฮะเอาใกล้ๆเคียงๆเลยนะครับนั่นก็คือในช่วงของเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับซึ่งปกติแล้วสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจะมีการประกาศตัวเลขยอดผลิตยอดส่งออกยอดอะไรต่างๆเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าในเดือนเมษายนที่ผ่านมายอดการผลิตรถยนต์ครับที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเปิดเผยอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบหก คันลดลงจากเดือนมีนาคม ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ อ่าเนื่องจากว่ามันมีวันหยุดต่างๆเนี่ยนะแต่ว่าสี่เดือนแรกของปีนี้ครับคุณผู้ชมครับไทยเราเนี่ยมีการผลิตรถยนต์ทั้งสิ้น หกแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คันเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน สี่จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นนอกเหนือจากเรื่องของเศรษฐกิจแล้วปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมคงจำได้ว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ของเราได้รับผลกระทบก็คือเราขาดฮะชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์ที่จะมาผลิตด้วยนั่นเองนะเนื่องมาจากว่าในช่วงเดือนเมษายนมันใกล้การเลือกตั้งฮะมันก็เลยมีการเหมือนแบบชะลอลงในเรื่องของยอดขายรถกระบะที่ลดลงต่อเนื่องนะฮะโดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการซื้อผ่านสินเชื่อเช่าซื้อรถแล้วก็ปัญหาหนี้ครัวเรือนก็ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะระมัดระวังเรื่องนี้เพราะว่าจะมีการเข้าไปดูแลด้วยนะในส่วนของกลุ่มที่เป็นสถาบันที่ทำหน้าที่เรื่องของการปล่อยสินเชื่อรถยนต์แล้วที่สำคัญนะฮะนอกเหนือจากนี้สถาบันการเงินเองก็ระมัดระวังเพราะกลัวว่าปล่อยสินเชื่อไปแล้วสุดท้ายจะกลายเป็น เอ็น พี แอล หรือหนี้เสียท่านเองนะฮะซึ่งปัจจุบัน เอ็น พี แอล ในอุตสาหกรรมนะของสินเชื่อรถยนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก หนึ่ง จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งคนที่ค้างสินเชื่อก็มักจะมีการค้างสินเชื่ออื่นๆอยู่ก่อนแล้วด้วยเช่นกันขณะเดียวกันปีนี้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่ายอดการผลิตรถยนต์ หนึ่งล้านเก้าแสนคันเป็นการผลิตเพื่อส่งออกเนี่ยหนึ่งล้านห้าหมื่นคันแล้วก็จำหน่ายในประเทศ เก้าหมื่น คันจึงน่ากังวลแต่สภาอุตสาหกรรมบอกว่าคาดหวังว่ามันจะดีขึ้นนะหลังจากมีการจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วก็ดำเนินนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วด้วยเรื่องของอ่ะอย่างเช่นการส่งออกรถยนต์ในเดือนเมษายนเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบ คันเพิ่มขึ้นจากปีก่อนเนี่ย สี่สิบห้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ โดยมกราคมถึงเมษายน สี่ เดือนแรกของปีนี้ครับคุณผู้ชมครับเขามีการส่งออกรถยนต์สำเร็จรูป สามแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบสอง คันเพิ่มขึ้นจากปี สองพันสิบห้า สี่ เดือนแรกของปีที่แล้วนะครับ สิบแปดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็รวมมูลค่าการส่งออก สองแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเก้า ล้านบาทเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เราเล่ามาถึงตรงนี้แม้ว่า อีซูซุ ก็น่าจะยังยืนยันว่ายังไม่ได้มีการย้ายฐานการผลิตแต่ข่าวนี้บอกอะไรกับเราข่าวนี้กำลังบอกครับคุณผู้ชมว่าแค่บริษัทเดียวบอกจะย้ายฐานการผลิต ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลแล้วแม้ว่าหลายคนจะบอกว่าขณะนี้บริษัทต่างๆในโลกอย่างเช่นบริษัทที่ทำเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าหรือหลายๆบริษัทให้ความสนใจที่จะมาลงทุนในประเทศไทยซื้อพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มเติมหรือว่าเข้ามาลงทุนต่างๆแต่ปัญหาหนึ่งที่สำคัญครับนั่นก็คือว่าต่อให้มีบริษัทอื่นๆเข้ามาแต่ถ้าไม่สามารถชดเชยในส่วนของ อีซูซุ หรือบริษัทขนาดใหญ่ที่ย้ายฐานการผลิตออกไปได้ แน่นอนครับจะเกิดปัญหาในอนาคตในเรื่องของความเชื่อมั่นก็ดีเรื่องของเศรษฐกิจก็ดีรวมทั้งอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญครับนั่นก็คือเรามักได้ยินบ่อยๆว่าขณะนี้บริษัทเอกชนอย่าว่าแต่เอกชนต่างประเทศเลยครับแม้แต่เอกชนของไทยก็บอกว่าถ้ามีการปรับค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาทตามนโยบายใหม่ของพรรคก้าวไกลนั้นคาดว่าน่าจะมีการย้ายฐานการผลิตยกตัวอย่างเช่นไปเวียดนามหรืออาจจะไปประเทศอื่นๆก็ได้นะครับดังนั้นข่าวที่บอกนี้เห็นไหมครับเพียงแค่บริษัทบริษัทเดียวบอกว่าจะย้ายฐานการผลิตแม้ว่าจะใช่หรือไม่ใช่ก็ตามแต่ก็เป็นการบอกครับว่าเศรษฐกิจของเรานั้นพึ่งพาการส่งออก และมันเปราะบางเหลือเกินดังนั้นครับเราก็คงจะต้องทบทวนนะฮะแล้วก็ฝากไปถึงหน่วยงานต่างๆด้วยว่าความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยอะไรจะเป็นจุดแข็งของเราในประเทศนี้เราจะผลิตเก่ง เราจะมีนวัตกรรมเราจะมีอะไรที่โดดเด่นบ้างเพราะการที่เราจะมีจุดขายเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เราจะมีจุดขายแค่เรื่องว่าแรงงานเรามีราคาถูกซึ่งจริงทุกวันนี้ก็ไม่ใช่แรงงานราคาถูกแล้วนะและค่าแรงของเราเนี่ยขนาดยังไม่ถึงสี่ร้อยสิบบาทก็ถือว่าสูงในระดับของประเทศอาเซียนจนประเทศเพื่อนบ้านก็ต้องย้ายมาทำงานกับเราข่าวข่าวนี้เพียงข่าวเดียวมันสะเทือนขนาดไหนคุณผู้ชมก็คงเห็นแล้วนะครับดังนั้นก็ต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับว่าเราจะทำอย่างไรที่จะสามารถเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้อะแต่ว่าก่อนจะจากกันไปนิดนึงฮะอยากให้คุณผู้ชมรู้ว่าตอนนี้ครับในไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยรถยนต์อะไรที่ขายดีมากที่สุดลองทายสิฮะ กระบะเนี่ยใช่แน่ๆฮะกระบะเนี่ยใช่แน่ๆอันดับหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะ อีซูซุ ดีแม็ก เนี่ยนะฮะ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบแปด คันและตามมาเป็นรายที่สองก็คือ Toyota Hilux Revo ฮะ สามหมื่นสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คัน แล้วก็ตามมาด้วยอันดับ สาม Toyota Yaris หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด คัน อันดับ สี่ เป็น Ford Ranger ฮะ ก็กระบะอีกเหมือนกัน เจ็ดพันสี่ร้อยสิบสาม คัน แล้วก็ Honda เอช อาร์ วี เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบหก คัน เห็นไหมฮะ คนไทยเราเนี่ยซื้อกระบะกันเยอะ เพราะกระบะเนี่ยมันใช้ประโยชน์ใช้สอยได้มาก แต่วันนี้ อีซูซุ ถ้าย้ายฐานการผลิต ไม่รู้จะเป็นรถใหญ่หรือรถปิกอัพหรือรถประเภทไหนก็ตามทีเนี่ยนะ หรือไม่ย้ายฐานการผลิต แต่ข่าวข่าวนี้มันสะเทือนอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย และสะเทือนอุตสาหกรรมอื่นๆของประเทศเราด้วยครับ และนี่คือสิ่งที่เรานำมาเล่ากันนะครับใน SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้นะครับในทุกช่องทางนะครับของ ConnectTheDots นะครับมันจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube ConnectTheDots นะครับเติม S ให้เราด้วยนะ แล้วก็ Spotify Podcast นะครับ ConnectTheDots ที เอช ด้วยนะครับผมรวมทั้งเราจะมีเนื้อหาใหม่ๆ และรายการใหม่ๆ มารอพบกับคุณผู้ชมอีกเร็วๆนี้แน่นอน อย่าลืมติดตามที่ ConnectTheDots นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ